สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีมีนด้วยนะคะ ตาขออวยพรนะคะ ก่อนเริ่มปีใหม่ให้คุณสุขสมหวังทุกอย่างทุกประการตามที่คุณตั้งใจ สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งการที่คุณไปจับฉลาก การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การปรับเงินเดือน การได้โบนัส น้องตาเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธิค่ะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ฮากาลัต The Hermit ค่ะ หนึ่งถ้วย เด็กถือเหรียญ สามถ้วย อืม คุณตื่นรู้ มาสายจิตวิญญาณเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเจอกับเรื่องที่แย่มากๆ ควบคุมไม่ได้เลย เปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงมากๆ จนคุณตั้งตัวไม่ได้ มีอุปสรรคต่างๆมากีดขวางคุณ เหมือนกับคุณเจอปัญหาซ้อนปัญหาไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วทำให้คุณน่ะ ถูกจักรวาลบีบบังคับมาเพื่อที่จะเดินสายนี้เลยอะค่ะ โดนเขย่ามากๆ โดนบีบ โดนกดดัน ให้เจอเรื่องแย่ๆ เพื่อที่จะได้พบเจอกับแสงสว่างในปลายอุโมงค์ การได้รับโอกาสที่จะรักตัวเอง การได้รับโอกาสที่จะเรียนรู้ แล้วก็มองโลกในมุมกลับมากขึ้นนะคะ โลกที่เป็นมุมมองใหม่ๆ ซึ่งคุณก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดที่จะมองโลกเนี้ยเป็นแบบนี้เลยอะ แต่ตอนนี้ คุณมองโลกแบบดีมากขึ้นมากๆ พยายามที่จะส่งมอบความสุขให้กับตัวเอง รักษาสมดุลแล้วก็ส่งมอบความสุขของคุณให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ อืม คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตของฉันถึงต้องมาเรียนด้วย เพราะคุณไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ เป็นคนที่จะเป็นครูได้ สอนคนอื่นได้โดยการใช้ความเจ็บปวดของตัวเอง เรื่องรุนแรงเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มาเป็นครูครูบาอาจารย์ให้คนอื่นต่อไป ว่าคุณเจอมาแบบไหน ร้ายแรงขั้นสุดแบบไหน แบบนี้ค่ะ อืม คนเกิดราศีมีนนะคะ เจ็บมาเยอะ คุณอยากจะบอกตาว่าคุณน่ะเจ็บมาเยอะนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงในเดือนธันวาคมของคุณ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะว้าว การเกิดใหม่เดทค่ะ ราชาถือดาบ เด็กถือดาบ The High Priestess เก้าไม้เท้า อืม ขออนุญาตจัดไพ่ค่ะ คุณจะได้เกิดใหม่ในเดือนธันวาคมแล้วค่ะ หมายความว่าเรื่องเหล่านั้นน่ะ ที่คุณได้เจอ เป็นเรื่องที่แย่ๆ เป็นเรื่องที่คุณควบคุมไม่ได้ มันจะไม่มีอะไรที่แย่ไปมากกว่าเรื่องเหล่านั้นแล้วอะค่ะ คุณจะเกิดใหม่ เติมเต็มตัวเองได้ เป็นราชาเลยนะคะ เกิดใหม่ปุ๊บก็เป็นราชาเลยนะคะ แต่เป็นราชาที่จะเรียนรู้เหมือนเด็กๆตลอดเวลา ตัดสินใจอย่างแน่วแน่มีเหตุผลชัดเจนว่าตัวเองเกิดมาทำอะไรในชีวิตนี้ มีการตื่นรู้มากขึ้นนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดก็ได้เช่นกัน เป็นเดือนแห่งการโดนจีบ เป็นการปิดปีที่เรื่องที่รอคอยของคุณจะสมหวังดั่งใจอะค่ะ อืม เนี่ย เก้าไม้เท้าใบเนี้ย มันคือเรื่องที่คุณรอคอย ที่อยากจะสร้างชีวิตให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ หรืออยากจะทำให้ตัวเองได้พบเจอเส้นทางน่ะ คุณได้เจอแน่ๆในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าคุณค่าของคุณเกิดจากการที่คุณมีความสุขกับตัวเอง เกิดจากการที่คุณคิดบวกกับตัวเองนะคะ ความผิดหวังในเรื่องต่างๆจะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะเมื่อคุณไม่คาดหวัง คุณจะผิดหวังได้น้อยลง จะปล่อยชิลได้มากขึ้น จะมาเดินทางสายกลางได้มากขึ้นนะคะ ฝึกปฏิบัติ เรียนรู้จิตวิญญาณ สายนี้แหละที่ใช่สำหรับฉัน จะเป็นครูให้ได้อย่างที่น้องตาบอก อืม ชัดเจนมากๆเลยในเดือนธันวาคมนะคะ เกิดใหม่ปุ๊บเป็นคิง เป็นเด็กถือดาบที่จะตัดสินใจ ว่า จะมาสายนี้แหละ จะมาสายที่ให้ความรู้กับคนอื่น มาฮีลลิ่งคนอื่น เพราะคุณจะเติมเต็มตัวเองได้แล้ว มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แล้ว เก้าเหรียญ เรื่องการเงินไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ มีเงินแน่นอน ถ้าเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ของคุณน่ะ ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้เป็นดั่งใจหวัง ในเดือนธันวาคม คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน อาจจะได้โบนัส มาปิดหนี้ปิดสิน ได้มาปิดรถปิดบ้านนะคะ หรือได้มาจับจ่ายใช้สอยในของที่ตัวเองอยากจะได้มานานแล้วนะคะ การดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้น่ะ จักรวาลให้คุณได้เรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วก็แบ่งปันนะคะ แบ่งปัน คุณดูสิ หนึ่งเหรียญ นั้นไซทำไมถึงจะไม่เป็นกับคนราศีมีน ใครถูกลอตเตอรี่บอกน้องตาด้วย เหรียญอันใหญ่โต เหรียญอันมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเติมเต็มตัวเอง เหรียญเนี้ยจะถูกส่งมอบออกมาจากคนเบื้องบน จากสิ่งที่คุณไปขอพรไว้ นะคะ เพราะคุณแน่วแน่แล้วว่าจะดึงดูดสิ่งนี้แหละ จะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จะชัดเจนกับตัวเอง มีเส้นทางนะคะ เชื่อมั่นในจักรวาลแบบสูงที่สุด ไม่เอะอ๋อไม่สงสัยวางใจให้ท่านจัดการ ให้เป็นเรื่องของจักรวาลของโลกใบนี้ที่จะจัดสรร คุณจะรอคอยได้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่เดือนธันวาคมน่ะ ถ้าคุณได้รับอะไรมาก็แล้วแต่ ถ้าไม่ใช่เรื่องลอตเตอรี่ ไม่ใช่เรื่องหวย อาจจะเป็นโอกาสทางด้านการงาน ทางด้านการเงินที่คุณได้มา คุณจะต้องสำนึกรู้คุณ ขอบคุณตอนนี้ยังไม่ได้ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณทิพย์ เพราะคุณได้รับแน่นอน อืม ถ้าขอบคุณแล้วชีวิตของคุณจะดีมากขึ้น คุณก็ขอบคุณไปเลยค่ะทุกคน เพราะชีวิตของคุณต่อไปนี้น่ะ มันจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะยิ่งคุณขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันได้เท่าไหร่ คุณก็จะขอบคุณกับอนาคตได้มากเท่านั้นนะคะ หกถ้วย การได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลจริงๆ ยิ้มร่า มีความสุข แล้วก็ถ้าคุณปรารถนาให้บางคนกลับมา อาจจะเป็นคู่รักคนรักหรือเป็นคนในครอบครัว ที่จะกลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้มีการพูดคุยตกลงกันนะคะ ใช้คำพูดอย่างอ่อนโยนเพื่อเจรจาซึ่งกันและกัน มีเหตุผล ในคำพูดมากขึ้นนะคะ หรือถ้าไม่ใช่เนี่ย คุณได้รับความช่วยเหลือแน่นอนเลยค่ะะ อืม หมดทุกข์หมดโศกนะคะ หมดโรคหมดภัย เป็นการปิดปีที่ดีมากๆเลยนะคะ คนราศีมีน สามถ้วย การไปเฉลิมฉลอง การมีชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น การมีความสุขกับเพื่อนๆในช่วงปิดปี เลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ หรืออาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างก็คือหนึ่งเหรียญนั้นไงเล่านะคะ เราก็จะตื่นรู้ได้มากขึ้น อาจจะมีการไปเมาท์มอยเรื่องการตื่นรู้มันดียังไง การคิดบวกมันดีแค่ไหน ให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังนะคะ หกไม้เท้า การได้รับชัยชนะที่รอคอยมาแสนนานที่น้องตาพูดน่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่จริงเห็นไหมคะ น้องตาพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่า คุณน่ะรอคอยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วพลัน แต่ ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณวางใจละ ให้จักรวาลเป็นคนจัดสรร และเรื่องนี้ชัยชนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ คุณได้แน่นอนค่ะ มีบริวารล้อมรอบตัวคุณ มีคนสรรเสริญคุณ เคารพยกย่อง ได้รับชัยชนะ เป็นหัวหน้าคนก็ได้นะคะ หรืออยากจะได้เงินเพิ่มมากกว่านี้ ก็จะมีช่องทางมาหาคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดีมากๆเลย มีอะไรอีกคะ Temperance ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง การมีชีวิตที่มีแต่ความมั่งคั่ง ทั้งความสุข การเติมเต็มตัวเอง ทั้งในเรื่องของการเงินก็ไม่ขาด ความสุขก็ไม่ขาด การงานที่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ มีแต่สิ่งที่ดีๆ อื้อหือ สิบไม้เท้า การจบสิ้นความลำบาก การจบสิ้นงานที่เก่าไปเริ่มงานที่ใหม่ การที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง จบแล้วค่ะ ความเหนื่อยล้าที่แบกรับมา คุณจะปล่อยไม้เท้านั้นได้ ปล่อยวางมากขึ้น หรือถ้าไม่ได้ปล่อย หมายความว่าจะมีช่องทางใหม่มาให้คุณได้สร้างรายได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจแล้วมาดูคลิปนี้นะคะ คุณจะเติบโตและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้มากขึ้นกว่านี้อีก ขยายโอกาส เพิ่มโอกาสมากขึ้นมากขึ้น ให้มีหลากหลายช่องทางแน่นอนนะคะ The Empress ไพ่แห่งเศรษฐีนี อืม เนี่ย เติมเต็มตัวเองได้ หรือว่าคุณอยากจะทำงานในสายธรรมชาติ การขายต้นไม้ การปลูกต้นไม้ หรือการขายของที่เป็นเกี่ยวกับผักผลไม้ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติได้ทั้งหมดเลย หรือว่าถ้าไม่ใช่ ก็จะเป็นไปได้ว่า คุณจะเติมเต็มตัวเองได้จนมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ อเจ้ามุ่งไปสู่ความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิต อิ่มเมื่อไหร่ก็จะแบ่งปันเมื่อนั้นแน่นอนค่ะ เติมเต็มตัวเองให้อิ่มหนำสำราญแน่นอนนะคะ หกเหรียญ ได้รับการช่วยเหลือแน่นอน แล้วก็จะรักตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ ดูสิสองถ้วย หากใครที่ปรารถนาที่จะพบเจอคนรัก ที่อยากจะให้เขารักคุณหมดหัวใจ ไม่ต้องรวยก็ได้ ไม่ต้องอะไรก็ได้ ให้รักคนในครอบครัวฉัน หรือแค่ช่วยเหลือค้ำชูฉันในทุกๆเรื่อง แล้วก็ก้าวหน้าไปด้วยกัน คุณจะได้พบเจอกับเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดๆนะคะ ได้พบเจอแน่ๆในเดือนธันวาคม อาจจะมาจากงานสังสรรค์นะคะ และหกเหรียญเนี่ย พอได้รับเงินรับทองจากหนึ่งเหรียญแล้วนั้น คุณก็จะแบ่งปันให้คนอื่น แล้วก็วนกลับมารักตัวเองมากขึ้น หกเหรียญที่คุณแบ่งปันไป ก็จะวนเข้ามาหาคุณในช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่คุณได้สร้างไว้นะคะ รักตัวเองได้มากขึ้นมากๆ มีเงินแบบในบัญชีเยอะๆ อย่างเงี้ย สี่เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรืออยากจะทำงานในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลย คนราศีมีน หนึ่งเหรียญขึ้นมาน่ะ เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ด้วยไพ่สุขีนะคะ ห้าใบค่ะ กระทบความรู้สึกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณโดนคนรักคู่รัก หรือคนในครอบครัวพูดกับคุณไม่ดีอะนะคะ อืม จนทำให้คุณด้อยค่าตัวเอง คิดมากกับตัวเองน่ะ เรื่องเหล่านี้คุณจะปล่อยวาง และให้มันเป็นอนุสรณ์ ให้มันอยู่แบบ ให้รู้ว่าเคยมีอยู่แต่ไม่ได้ไปสนใจมัน จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้คุณกระทบความรู้สึกอีกต่อไป แล้วต่อไปคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต เดินทางสัมผัสพิเศษและใจเย็นจ้า คนราศีมีนที่น่ารักคะ คุณจะพบเจอกับความสำเร็จ การเรียนจบ การจบจากที่เก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่ การจบจากคนเก่าไปเริ่มต้นกับคนใหม่ ทุกเรื่องทุกสิ่งที่ไม่ดีมันจะจบสิ้นแน่นอน แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบสไตล์คุณ ชิลเอาท์ จะกินอะไรก็ได้ จะสังสรรค์ทุกอาทิตย์ก็ได้ เพราะคุณเป็นคนรวยไงเล่านะคะ ตอนนี้ยังไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนรวย ไม่เป็นไร พูดทุกวัน พูดไปเรื่อยๆ พูดคำย้ำจิต ฉันมีเงินหลากหลายช่องทาง ฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ เงินหามาง่ายสำหรับฉัน แล้วคุณจะเชื่อแบบสนิทใจ ไม่เอะอ๋อและวางใจให้จักรวาลแน่นอนนะคะ อืม ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าใครจะเดินทางไปเที่ยว ช่วงปีใหม่ คุณจะเดินทางโดยสวัสดิภาพแน่นอนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกด้วยตัวเองแล้ว ก็ เดินทางอย่างมีความสุขใช้ชีวิตในช่วงเวเคชั่นอย่างมีความสุขเช่นกันนะคะ อืม ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับตัวเอง ไปเปิดรับพลังงานธรรมชาติ ไปอยู่กับพลังงานธรรมชาติ ให้คุณได้เยียวยาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณน่ะจะเปิดตาที่สามได้ จะอย่างรู้ ตัวเองจะเป็นอะไร เป็นใคร จะทำอะไรเพื่อใคร ตัวเองเกิดมาเพื่อใคร คุณรู้แน่นอนในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของการใช้ตาที่สาม เพราะมันเหมือน Wi-Fi นะคะ เปิดเปิดปิดปิดอะไรแบบเนี้ย ก็จะทำให้คุณเหนื่อยล้าแล้วก็นอนไม่หลับ พอตอนกลางคืนตอนนอนก็จิตก็จะพาคุณไปฝันเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ไหว้พระก่อนนอนด้วยเช่นกันนะคะ อืม คุณน่ะ มีสัมผัสพิเศษอย่างรู้ได้มากกว่าที่คุณคิด เหมือน The High Priestess อะค่ะ แล้วคุณจะใช้มันได้ถูกต้อง ถูกเวลาถูกที่ด้วยเช่นกันนะคะ อืม แข็งแกร่งสุดๆ คนราศีมีน และ ชีวิตของคุณจะเบาสบาย เย็นสบาย ใช้ชีวิตแบบใจเย็น ค่อยๆคืบคลาน ไม่รีบร้อนไปเรื่อยๆ สงบสุขใจ อยู่กับตัวเองได้มากขึ้น ปล่อยวางสิ่งที่คนอื่น นะคะ พูดกับคุณไม่ดี คุณจะไม่หันไปสนใจสิ่งเหล่านั้น และก็มุ่งหน้าไปหาความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ อืม แล้วก็จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ด้วยไพ่พันตานะคะ ว้าว ใบแรกก็ความสำเร็จเลยจ้า โจรกรรม แต่งงาน หักดิบ ไม่รับฟัง แล้วก็ใต้สำรับคือพักผ่อนนะคะ อืม คุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะ ความสำเร็จขึ้นมาสองใบเนี่ย อ๋อเจ้า ไพ่อยากจะให้ตาเน้นย้ำนะคะ ทั้งจักรวาลทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ คุณประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตได้อย่างแน่นอน และถ้าคนที่อยากจะดึงดูดคู่อย่างที่ตาบอก คุณมีคู่ที่พร้อมจะแต่งงานกับคุณแน่นอนนะคะ ในบั้นปลายชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จผลตามใจคุณ แล้วคนที่มาเอาเปรียบคุณ จะจบสิ้น ทุกคนจะเห็น ทุกคนจะได้รู้ จักรวาลจะนำพาให้เรื่องบางเรื่องกระจ่างแจ้งมากขึ้นนะคะ อืม และหักดิบน่ะ ตารู้สึกว่าคุณจะถอนตัวตัดขาด จากคำพูดของคนอื่นที่ทำให้คุณไม่ได้มีชีวิตที่ดีมากขึ้นแน่นอนค่ะ จะพูดแต่สิ่งที่ปรารถนา จะพูดแต่สิ่งที่ไม่ขาดแคลน ฉันขอให้ฉันอยากได้ไม่มี เพราะจะเติมเต็มตัวเองได้ ฉันเป็นฉันคือฉันได้รับแน่นอน ถอนตัวจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่จะไม่พูดย้ำตัวเองลงไปอีกเรื่อยๆ ว่าฉันไม่ต้องการอะไรจะไม่พูดอีกแล้ว พอกันที อืม แล้วในเดือนธันวาคมน่ะ อาจจะมีคนที่มีพลังงานต่อต้าน ดื้อรั้นทิฐิสูง หรือว่าเป็นพวกที่ดันทุรังอะค่ะ คนที่คุณพยายามจะพูดกับเขาน่ะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะรับฟังหรือเปิดใจน่ะ เขาจะไม่รับฟัง ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะคะ แล้ววันหนึ่งเขาจะตื่นเอง ถ้ามันถึงเวลาของเขานะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องนำเรื่องที่คุณไปเรียนรู้อะค่ะ ไปพูดกับทุกๆคน เพราะบางคนเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นอะไร คุณดูแปลกไป อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดกับใคร เพราะคนส่วนใหญ่จะมองเห็นแค่ผลลัพธ์ จะต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มายืนยันก่อนถึงจะเชื่อนะคะ ก็ไม่ต้องเปลืองน้ำลายค่ะทุกคน มาค้นคว้าอยู่กับตัวเองพักผ่อน เยียวยาตัวเองโดยไร้กังวล มีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วไพ่แนะนำ อยากจะแนะนำกับคนราศีมีนว่าอะไรคะ สามใบค่ะ สองดาบ แปดดาบ สามดาบ อือหือ มีแต่ดาบดาบดาบ โอเค get it ไพ่แนะนำ จงอย่าสับสนในการใช้ชีวิต คุณประสบความสำเร็จได้ จงอย่าคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง วางเรื่องที่เจ็บปวด อย่างที่ตาบอกว่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้คุณเจ็บปวดไปมากกว่านี้อีกแล้ว คุณจะพบเจอเส้นทางที่ชัดเจน เส้นทางที่ใช่มากขึ้นในชีวิต คุณจะปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน แล้วก็ไปเอาความสำเร็จมาไว้ในมือ เอาหนึ่งเหรียญมาไว้ในมือได้ ถ้าคุณบอกตาว่าคุณทำหนึ่งเหรียญมาตั้งนานแล้ว ดึงดูดลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มันจะต้องถึงเวลาของมันด้วยนะคะ และมันยังมีบางอย่างไหม คุณยังรอคอย ถ้าคุณรอคอยเนี่ย คือเท่ากับคุณขาดแคลน คุณต้องใช้ชีวิตทุกวันในปัจจุบันให้มีความสุข อยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วสร้างไปเรื่อยๆ เหมือนสร้างบ้านนะคะ มีสร้างอิฐบล็อกในใจของคุณ ให้มีความสุขขึ้นเรื่อยๆ ก่อร่างสร้างอิฐบล็อกขึ้นเรื่อยๆ ให้มีความแข็งแกร่ง ให้เติมเต็มตัวเองได้ แล้วคุณจะได้หนึ่งเหรียญแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคนราศีมีนทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน และให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ